มานี่เป็นเมก้าสามยี่ขากลับได้
เก้าสามยี่ครับ
วิกเตอร์สามแปด หล่อๆเลยซีรีส์หน้าหล่อสิบล้อท้ายลาก
ขึ้นรถสไลด์มาเลย
<laughs> แน่นอน
ผมก็ตกใจเลยมาตั้งพันโลผมก็งงมากเลยเสียมาได้ไง
โอ้ จากเกาะพะงันเลยนะ
ใช่เกาะพะงันเลยครับเอา
เมื่อกี้คุยกับเจ้าของรถ ก็บอกว่าใช้บรรทุกแมคโครขึ้นลงเขา
ครับ
ที่เกาะพะงัน ยกไฟฟ้าด้วย
ยกไฟฟ้าครับ ใช่ครับแท่นสปริงวิกเตอร์
ของวิกเตอร์
ใช่
โอ้ฟังชิมมาก เนี่ยถึงบอกว่ามารอบนี้นี่เจ้าของรถนี่เหมือนได้วิกเตอร์กลับบ้านเลยเนี่ย
เหมือนได้วิกเตอร์เลย นี่ลงหลุมมะเนี่ย
นี่นี่นี่ ยางรถบรรทุก Advanced Try ยางเบอร์ สิบเอ็ด อาร์ ลงทุนน้อยคืนทุนไววิ่งงานได้มากกว่า ดอกลึกผ้าใบหนากับราคาเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาท
Wow.
มีบริการจัดส่งต่างจังหวัดสนใจสั่งซื้อได้ที่ ช่างบิ๊กบ้านโป่ง รับเขียนป้ายไม้รถสิบล้อโดยใช้เทคนิคดั้งเดิม ใช้สีเกรดดีสวยสดติดทนนานเป็นงานที่สร้างด้วยใจรับประกันสวยทุกลายเส้นสนใจติดต่อได้ที่ โอ้โหสุดยอด สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ เดี๋ยววันนี้พาท่านมาดู อ่าเมก้าคันนี้กัน ไม่รู้ว่าเป็นเมก้าหรือว่าซีรีส์เดี๋ยวมาดูกันแต่บอกเลยว่าคันนี้เป็นเบรกแห้งหมดเลย เบรกแห้งคนสปริงด้วย ปกตินี่เมก้าจะเป็นหัวเก่งที่ว่าไม่ใช่สปริงใช่ไหมแต่ว่าคันนี้สปริงนะเป็นเมก้าสามยี่ แต่ลองฟังเสียงเครื่องดูอะ เนี่ยฟังเสียงข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เอ่อเสียงท่อเมื่อกี้ ให้เดากันว่าเป็นเครื่องอะไร คันนี้มาไกลครับ ประมาณพันกิโลครับ มาเพื่อวางเครื่องแล้วก็ อุ้ยมากกว่าวางเครื่องอีกเดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไรบ้างคันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่อู่ช่างนนท์ลำลายครับ นี่ฮะ รถของทีมงาน DNTT Pool Service ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ขาหนึ่งประมาณพันโลไปกลับ สองพันโล สวัสดีครับช่างนนท์สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
รอบที่แล้วเคยพามาดูล็อกกี้ เดี๋ยววันนี้พามาดูเมก้ากันบ้าง
ครับผม
อันนี้เมก้าจริงไหมเนี่ย
เมกาจริงครับผม
เมก้าจริง
เมกาจริงครับผม
เมก้าสามยี่
เมกาสามยี่ครับผมแต่ใส่ในเป็นวิกเตอร์ครับ
แต่ว่าตอนนี้ วิกเตอร์หมดแล้วโอ้โห
ใช่ครับผม ระบบเบรกแห้งแล้วก็ไมเกียร์
ครับ
เครื่องครับผม
บอกเลยว่าตอนนี้คือก็คือว่าเป็นเมก้าโปรแม็กว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผมเป็นโปรแม็กแล้วครับผม
โอ้โห
มีระบบถังลมก็ ที่นี่เลย
นี่ ดูเนียนมากเลยนะ
ครับ
เนี่ยถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้คุยกับช่างนนท์อ่ะ ผมน่าจะต้องคิดว่าคันนี้เป็นซีรีส์แน่ แต่ความจริงคือ
ครับ
เมก้า
ไม่กล้า
คือเมก้าหลายคนน่ารู้เนาะ คือจะเป็นเครื่องปั๊มสายอ่า
ครับ ครับใช่ครับ เป็นเครื่องปั๊มสาย
คันนี้มาทำอะไรที่ช่างนนท์บ้าง
ก็มีแปลงระบบเบรกแห้ง
ครับ
ครับผมวางเครื่องวางเกียร์
ครับ
แล้วก็ใช้ชุดหัวสปริงของวิเตอร์
อืม วิกเตอร์
ครับผม เป็นแท่นวิเตอร์นี่ครับผม
โอ้โห โอ้โห
หัวสปริงเลย
บอกเลยว่าการแปลงแบบเนี้ย คนก็หากันได้ควัก
ครับ
เนี่ย <laughs> เพราะว่ามันนิ่ม
มันนิ่มจริงๆครับผม มันนิ่มมากเลยพอไปลองรถไป
อืม
test รถมาแล้วนิ่มแบบโอ้โห balance มากเลยครับ
อ๋อทำให้ขับสบายขึ้นนะ
ไม่ไม่กระแทกเลยครับผม แล้วเบาะลมก็เป็นของวิเตอร์เลยทั้งหมด
อ๋อ ฮะ วิกเตอร์เหรอ
ใช่ครับผมเบาะลมก็เป็นของวิเตอร์ก็แปลงเป็นเบาะลม
อู้ภายใน
นี่ครับผมภายในก็
อลัง
วี ไอ พี ครับผม
นี่ครับ
ครับ
ภายในอลังการแท้ เดี๋ยวค่อยดูกัน
ครับ
นะครับ อ่ะ พี่นนท์ เดี๋ยวอยากให้พี่นนท์เนี่ยพามาดูกันว่าคันนี้มีงานอะไรบ้างภายนอกก่อนอ่ะ
ครับผม
เริ่มจากช่วงล่างก่อนไหม
เอาช่วงล่างก่อนได้ครับผม
อ่าช่วงล่าง ของเดิมเนี่ยเมก้าเนี่ยจะเป็นเบรกน้ำมัน
ใช่ครับผมเป็นเบรกน้ำมันครับ
คือเบรกลมล้วนเนี่ยไม่มีเลยแต่คันนี้แปลงใหม่ใช่ไหม
ไม่มีเลย แปลงใหม่เลยครับผมเป็นระบบเบรกแห้งหมดเลย
ยังไงบ้างพี่นี่ใช้ของอะไรอันนี้
ก็มีชุดนี่ครับขาหน้าเบรกแห้ง ครับผมแล้วก็ข้างหลังก็เป็นข้างหลังเป็นเสื้อเพลาเมก้าครับ
อืม
แต่เอาชุดเบรกแห้งมาใส่
เสื้อเพาเมก้าของเดิมเหรอ
ใช่ครับของเดิมใช่ครับผมเป็นของเดิมเลย
อ๋อ
เป็นเสื้อเพลาเดิมเลยแล้วก็ใส่ชุดเบรกแห้งไป
ครับ ก็คือว่าเรา
แปลงเรามาแปลง
เราเปลี่ยนดุม
เปลี่ยนไม่มันไม่ได้เปลี่ยนดุมครับดุมก็ดุมเดิมด้วย
อ๋อ
ใช้ดุมเดิมหมดเลย
อ๋อ
แต่เราใช้แผงใหม่
อ๋อ แผงใหม่
ใช่ครับผมใช้แผงใหม่ใช่ครับผม
แผงของ
ดุมนี่เป็นดุมติดรถเขาเลยเนี่ยดุมเนี่ยครับผมดุมกระทะเป็นของเขาหมดเลย
อ๋อ อืมอ๋อ
ครับผม
เปลี่ยนแผงเบรก
เปลี่ยนแผงเบรกครับผม
อ่า เป็นแผงเบรกก็คือว่า
เปลี่ยนแผงเบรก
ก็คือว่าของซีรีส์กับเมก้าเนี่ยมันก็จะเหมือนกัน
ครับผม เหมือนกันครับ
แต่ว่าต่างกันที่ตัวแผงเบรกเป็นเบรกน้ำมันกับลมล้วน
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ครับผม
เท่ากับว่าเบรกเนี่ยมันก็จะดีขึ้นหนึบขึ้น
ดีขึ้นโอ้โหอยู่นุบเลยนะครับ
เมื่อกี้คุยกับเจ้าของรถ ก็บอกว่าใช้บรรทุกแมคโครขึ้นลงเขา
ครับ
ที่เกาะพังงาน
ใช่
โคตรโหดนะโหดมากเลยนะ
ครับผมผม
ก็คือว่าเขาเน้นเบรกเลย เบรกต้องเน้น
ใช่ครับผม เบรกต้องเน้นครับผม
อืม
ก็มีพวกทำช็อคเบรกอะไรไว้ด้วยครับ เพราะว่าการลงเขาอะไรก็ คืออันนี้ก็จะใส่เป็น
โอ้
step แบบใช้งานเลยครับ
อืม อ๋อ เป็นเบรกเสริม
ครับผมนี่ครับช็อคเบรก
นี่นี่ช็อคเบรก
ไว้เสริมครับ
นี่ ถ้าเกิด
เวลาลงเขา
ถ้าเกิดว่าเป็นพวกวิกเตอร์สามแปดนี่ช็อคเบรกอยู่ไหนพี่
มันถ้าเป็นถ้าเป็นพวกนั้นมันจะมี retarder อยู่ในชุด
อ๋อ
ฝาครอบวาล์วพวกนั้นถ้าเป็นสามแปดมันก็จะมีของมันก็จะเป็นอยู่ช่วงท่อไอเสียนี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อถอยเสีย
ใช่ครับผมแต่เป็นสามที่สี่พวกนั้นก็จะมี
อ่า
retarder ที่ว่าเอาไว้โหลดโหลดวาล์วพวกนี้ครับผม ครับ
อืม อ๋อ คือว่าช็อคเบรกจะไม่มีแต่ว่ามันมี retard ข้างในถ้าเป็นสามสี่
ใช่ผมใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
มี retard
อีกอย่างหนึ่ง เมื่อกี้เบรกเนี่ยเป็นเบรกลมล้วน
ครับ
เบรกแห้ง
ครับ
แล้วชุดระบบลมเป็นของอะไรพี่อันนี้
ระบบลมเป็นของซีรีส์วิกเตอร์เหมือนกันครับผม
อ๋อของวิกเตอร์
ครับผม อ่าก็เป็นเป็นซีรีส์ดีกว่า
อ๋อ
ถ้าวิกเตอร์มันก็จะเป็นอีกแผงหนึ่งครับ
ซีรีส์นะ
เป็นเออครับผม
อ่า เป็นของซีรีส์
ครับผมเป็นซีรีส์ครับผม
ซึ่ง ซึ่งตัวจามเนี่ยจะอยู่ฝั่งโน้น
ใช่ครับผมตัวจามก็อยู่ฝั่งนู้น
ตรงรุ่นซีรีส์เลย
ใช่ครับผมตรงรุ่นซีรีส์เลย
ก็ก็คือว่าอันเนี้ยพี่ก็เหมือนว่าพยายามใช้ของตรงรุ่น
ใช่ครับผม
โดยที่ไม่ได้ข้ามรุ่นมาก
ไม่ได้ข้ามรุ่นมาก ก็อยู่ภายภายใต้ที่ว่ากำหนดไว้อย่างเสี่ยเขากำหนดไว้แบบนี้
อ่า คือประมาณว่า เวลาเขาไปอยู่ที่เกาะพะงันเนี่ยเหมือนว่าเรื่องอะไหล่
ครับ อ่าครับผมใช่ใช่ผมอะไร
อะไหล่ได้หาง่าย อ่า
ถ้าจะรุ่นใหม่เลยมันก็จะหายากหน่อย
อืมใช่
ถ้าอย่างนี้ก็หาได้เลย
ประมาณว่าแบบถ้าเกิดว่าอะไรเสียก็แบบเหมือนศูนย์ก็มีขายอะไรอย่างเงี้ย
มีขายครับมีขายแน่นอนครับ
อ่า
ทุกอย่างมีขายแน่นอนครับผม
นี่แหละ อันนี้ แป๊บเลดนี่ก็เดินไว้ใหม่
เดินใหม่ครับผม
ถ้าของเดิมมันจะเป็นสายโพลีใช่ไหมพี่
เป็นสายบุรีครับ ก็คือ
อ๋อ
เสี่ยเขาอยากได้แบบนี้ครับผม ก็เลยเดิน
อืม
เก็บงานไว้
ถังลมนี่เป็นเหล็กชุบหรือว่ามีเนียมพี่อันนี้
ชุบครับผม
อ๋อชุบ
ครับผม เอาไปชุบมา
สวยงามจริงๆนี่ขาสีเหลือง
ครับขาสีเหลือง
อ่าแล้วก็เดินแป๊บเลด
มันเป็นคอนเซปต์ของแมคโครแมคโครเขาจะเป็นสีเหลืองนี่เขาจะเป็นคอนเซปต์
อ๋อแมคโครแคทเขา
ครับผมใช่ครับผมให้เขาเขาให้โทนสีมาเป็นสีเหลืองอะไรประมาณนี้
อ่า เห็นว่าแมคโครเขานี่มีเอ่ออะไรสามศูนย์เจ็ด สามหนึ่งสามแล้วก็สามสองสามอ่านะครับที่ ทีมงานนี้เขาใช้ขนอยู่รถเขาเองเพราะว่าบ้านนี้เขารับเหมาทำสระว่ายน้ำที่เกาะสมุยที่ที่เกาะพะงัน
ใช่ ของนั่นครับผม
อ่าแล้วข้างหน้าเนี่ยได้ทำอะไรเพิ่มไหมพี่
ก็คันนี้แต่อันนี้เขาติดกันชนเป็นยก
อ๋อ
กันชนยกอยู่แล้วครับผมเขาติดมาอู่ช่างตั้ม
อืม อ๋อ
กันชนยก
แล้วก็ชนหน้านี่คือเปลี่ยนใหม่หรือว่าอันนี้
เปลี่ยนใหม่ครับผมอันนี้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เลยทั้งชุดเลยครับ
เอาเปลี่ยนใหม่ อืม
เสียเขาเปลี่ยนใหม่
ผมว่าหลายคนต้องถามว่าไฟหน้าจากไหนอันนี้ไฟหน้าของร้านน้องทิวทักพาร์ทปานบุรีนะครับใครสนใจก็ไปตำได้อ่า
ใช่ครับ
มีคนถามแน่นอน
ครับ
นี่หน้าหล่อเลย
เรา
หมวกแก๊ปนี่
หมวกแก๊ปนี่
ติดมาที่แรกใช่ไหมพี่
ก็เสียเขาซื้อมาอยู่แล้วครับ
โอ้
แล้วผมก็เอามาทำสี
อ๋อ
สีก็จะเป็นดำมุกทอง
ดำมุกทอง
ใช่ครับผมแล้วก็เดินเดินขาเลดวิ่งเข้าหา
นี่ อืมอืม มามาดูฝั่งนี้กัน
ครับ
อ่านี่ ในส่วนของตัวจามแล้วก็ตัวกรองโซล่าอันนี้พี่ติดตั้งเพิ่มเติมใช่ไหม
ใช่ครับติดตรงเพิ่มเติมครับผม
อ่า
อันนี้เราก็มาเจาะให้มันเป็นรูใหญ่แล้ว ตอนแรกมันจะเป็นหลอดเสียบธรรมดาเป็น
อืม
taper ที่มันชอบรั่ว
อ๋อ
อ่าผมก็มาคว้านรูแล้วก็ใส่เป็นท่อใหญ่เลย
อืม
ครับผมเพื่อให้กินน้ำมันได้เยอะ
แล้วอันเนี้ยมันเป็นของรุ่นไหนพี่อันนี้
เป็นของสามสี่สี่ซีรีส์นะครับ
อ๋อสามสี่ซีรีส์
อืมครับผมครับผม
แล้วอันนี้ก็เป็นของตรงรุ่นของซีรีส์เลย
ตรงรุ่นใช่ครับผมตรงรุ่นเลยครับผม
อืมถังน้ำมันอันนี้เพิ่งติดตั้งใหม่ใช่ไหมพี่
ติดตั้งใหม่ครับผมใช่ครับ
อ๋อ
ติดตั้งใหม่เลยติดตั้งอยู่ที่นี่เลย
นี่ดูเสื้อเพลานี่คือเสื้อเพลาเดิมของเมกา
ใช่ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนแผงเบรกใหม่
ใช่ครับ
เบรกลมล้วน
ครับ
พวกนี้นี่คือใช้อุปกรณ์ของใหม่หรือว่าอะไรพี่
ใหม่ ใหม่เลยครับผมตัวนั้นเพื่อตัดปัญหาว่าเดี๋ยวไม่ต้องซ่อมครับ
ของใหม่ โอ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีพวกเบรกลมรั่วอะไรเงี้ยมันจะได้ตัดปัญหาไปเปลี่ยน
้ แล้วก็ แล้วก็เห็นว่าพวกเอ่อผ้าเบรกอะไรเงี้ยก็คือเช็คใหม่หมดเลย
ใหม่หมดเลยครับหรือใหม่คือเช็คล้อใหม่หมดเลยทุกอย่างเลยครับผม
นับหนึ่งใหม่เอาไปก็
ครับน้ำหนึ่งใหม่เลยน้ำมันเฟืองท้ายอะไรไล่ใหม่หมดเลยครับผม
อืมเอาไปก็ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลยครับผม
อ๋อ นี่นี่นี่ มันเหมือนกันใช่ไหมพี่ระหว่างซีรีส์กับวิกเตอร์
ครับเหมือนกันครับผม
เหมือนกัน
มันกำลังจะขึ้นมาเป็นวิเตอร์แล้วไงถ้าซีรีส์นี่คือถ้าซีรีส์มันก็จะขึ้นมาแบบจากเป็นวิเตอร์แล้วแผงเบรกเขาก็จะใส่กันได้
อ่า โอ
ใช่ประมาณนี้ครับผม
้ แต่ว่า
แต่ถ้าเป็นเมกาต้องเจาะ
อ๋อต้องเจาะเหรอ
ใช่ต้องเจาะต้องเจาะรูแล้วก็ไปกลึงเพื่อที่เข้าบาร์
อืม อ๋อ
taper อะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นถ้ามันถ้ามันขึ้นมันเป็นตัวซีรีส์แล้วอ่ะแผงเบรกเบรกแห้งอ่ะมันสามารถใส่ในชุดล้อได้เลย
อืม ครับ อ๋อ
ไม่ต้องไปแปลงเยอะแต่ถ้าเป็นเมกาแปลงเยอะหน่อย
เอาต่อไปเยอะหน่อย
ครับผมใช่ครับผม
มา
ครับผม
ดูภายในหัวเก่งกันว่ามีอะไรบ้างใต้หัวเก่ง
อ่าครับผมได้ผมยกให้ดูเลย
นี่ ยกไฟฟ้าด้วย
มับ ยกไฟฟ้าครับผม
นี่ นี่ครับ ไม่ต้องยกให้เมื่อยแขนแล้ว
ใช่ครับผมไม่ต้องไม่แขนเลยครับ
<laughs> วัยรุ่นปวดแขน
ครับผม
อ่ายกไฟฟ้าซะเลยครับนี่ โอ้โหเครื่องเอาเรื่องสุดๆนี่ฮะอันนี้เป็นเครื่องอะไรพี่อันนี้
เป็นเครื่องสามแปดศูนย์ครับ ยู ดี
สามแปดศูนย์
ยู ดี สามแปดศูนย์ครับผม พี สิบเอ็ด
พี สิบเอ็ด ซี Common Rail
ของมันเร็วครับผม
ตัวนี้ประมาณกี่แรงพี่
ตัวนี้สามแปดศูนย์ครับผม
สามแปดศูนย์
ครับผม
โอ้โหนี่เครื่องเดิมมานี่ทีแรกเป็น
เป็น
ปั๊มสาย
พีสิบเอ็ดเหมือนกันปั๊มสายครับสามสามสองศูนย์
สามยี่
ครับผมสามยี่
แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเครื่องใหม่เครื่องเดิมมานี่เห็นว่าพังเหรอพี่
พังครับผมพังเลยก็คือ
อ๋อ
น่าจะด้วยอะไรหลายๆอย่างครับผมน้ำมันน้ำมันเครื่องกระจายหมดเลยครับ
อืม โอ้โห
ตอนแรกอ่ะเขาก็ไปยกอีกช่างหนึ่งมาแล้วแต่เสี่ยเขาอยากมาทำกับผมไงเขาก็เลย
ครับ อ๋อ
ยกรถมายกเอาเครื่องมาวางมาข้างหลังแล้วก็ขึ้นรถสไลด์มาเลยครับผม
<laughs> แน่นอน
ผมก็ตกกระจายเลยมาตั้งพันโลผมก็งงมากเลยเสี่ยมาได้ไงผมก็ยังไม่รู้ว่ามาได้ไงเลย
โอ้ จากเกาะพะงันเลยนะ
ใช่เกาะพนันเลยครับเอา
โอ้โหสุดยอด
ขนาดทั้งๆที่เขาก็เอาเครื่องออกเลยนะเขาก็แบบว่าจะวางเครื่องใหม่แหละแต่
อืม ครับ
อยู่ดีก็ตัดสินใจมาอู่ผมก็มาวางก็เก็บทุกอย่างให้เลย
อืม อืม
ครับ
ขึ้นสไลด์มา
ขึ้นสไลด์มาเลย
โอ้โหนี่ นี่ก็ซีเมกาอย่าเลี้ยงเส้น
ครับ
แหมทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นพวกสองหกมันก็จะหน้าเรียว
ใช่ครับผม
อ๋อ นี่ครับ หม้อน้ำอันนี้เป็นใหม่ใช่ไหมพี่
หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ครับผม
อ๋อหม้อน้ำแล้วก็อินเตอร์นี่
อินเตอร์
อินเตอร์อินเตอร์เดิมหรือว่าไงพี่อันนี้
อินเตอร์เปลี่ยนใหม่ด้วยครับ
อ๋อเปลี่ยนใหม่
ครับอินเตอร์ใหม่ครับผม
โอ
อินเตอ้ร์ใหม่ให้เข้าตัวตรงเลย
นี่ แล้วก็อุปกรณ์น้ำมันอะไรเงี้ยเทอร์โบเทอร์โบ
ครับ
อันนี้สเปคไงบ้างพี่นี่
ก็ถ้าเทอร์โบก็ตัวเดิมครับผมเป็นของติดรถครับผมติดรถเลยเพราะว่าโบเดิมเขาก็ไม่ต้องไม่ต้องแปรผันแล้วครับผม
โบเดิม อืม อ๋อ แล้วก็ นี่หลายคนอยากดูมาก
นี่ ใช่ครับแท่นสปริงวิเตอร์
ของวิกเตอร์
ใช่ครับวิเตอร์เลยอันนี้
บางคนน่าจะ อยากแปลง
ครับผม
ทีเนี้ยเรื่องราคา
เรื่องราคาครับติดเรื่องราคา
พอบอก พอบอกได้พี่อย่างนี้
ครับผมก็ราคาก็ แสนอะพูดง่ายๆเลยครับผมประมาณนั้นเลยเพราะว่ามันเนาะด้วยทำสีด้วยด้วยค่าแรงด้วยแล้วก็
อืม อืม อืม
อุปกรณ์ด้วยอุปกรณ์อาจจะแพงอยู่แล้วอุปกรณ์นี่โหเกือบเกือบแสนแล้วครับอุปกรณ์อะเพราะว่าวิเตอร์บ้านเราเนาะ
อืม โอ้โห อืม
มันคือเป็นของอะไรอะไรบ้านเรามันจะแพงหน่อย
ใช่
ถ้าเป็นของนอกก็น่าจะถูกกว่านี้ครับผมอย่างพวก
อื ม
พวกหัวเอหัวโปรเฟียพวกอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าอันนี้คือเขาเน้นแบบ
เน้นใช่ครับผมใช่ตรงรุ่นครับพวกเรือนไม้ก็เป็นของวิเตอร์หมดเลย
ตรงรุ่นไง เน้นตรงรุ่น อืมเรือไมวิกเตอร์
เสียอยากเสียก็อยากได้วิเตอร์หมดเลยใช่ครับผม
อ๋อ เพราะอย่างว่าคือเรื่องอะไหล่ด้วย
ใช่ครับผมเรื่องอะไรด้วย
เออ เวลาแบบ
บ้านเรา
จริงๆอาจจะเอาของญี่ปุ่นใส่ก็ได้แต่นี่ว่ามัน
ได้ครับผม
อะไหล่อะนะเออ
ได้ใช่ครับผมครับ
แล้วก็ อันนี้คือวิกเตอร์หมดเลยยกชุดหน้าหลัง
ใช่ครับผมหน้าหลัง
อืม ก็ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจแปลงเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่พี่ในการแปลงเนี่ย
ประมาณถ้าจริงๆแล้วอ่ะถ้าว่าถ้าเราซื้อของไว้รออาทิตย์หนึ่งก็เสร็จครับเพราะผมต้องยกหัวขึ้นปุ๊บเพื่อที่จะเจาะรูคัสซีครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ใช่ครับผม
อ๋อ ต้องเจาะลูกซีด้วย
ใช่ครับผมต้องเจาะรูคัสซีคือเจาะแท่นเดิมเนี่ยใช้รูเดิมแต่ว่าเราขยายรูเพิ่มเพิ่มความหนาแน่นครับผมไม่ได้มันจะได้ดูไอ้นั่น
ครับ อืม อ๋อนี่เราดูชุดยกชุดยกอันนี้นี่ของห้างไทยพี่หรือว่าอ๋อ
ใช่ครับเป็นของเอ่อโปรเฟียครับ
ของโปรเฟีย
ครับผม
นี่นี่แป๊บน้ำมันนะแป๊บน้ำมันก็เป็นแป๊บเลด
แท็บเล็ตครับ
นี่ โอ้โหนี่ดูการยึดมาฐานมากแน่นหนาเลยครับ
ครับ
เดินแป๊บแบบสวยๆเลย
ครับ
นี่ฮะ โหสุดยอด นี่ถังพัก มามาดูฝั่งนี้กันฝั่งเทอร์โบ
ครับ
นี่ตัวกรองอันนี้ อ๋อนี่เปลี่ยนกรองใหม่เลยพี่กรองเลด
กองใหม่ครับผม
อ๋อ
เปลี่ยนกองใหม่เลย
ของตรงรุ่น
ตรงรุ่นใช่ครับ
อ่า โอ้โหสวยๆเลยครับ สวยงามจริงๆนี่แล้วก็ตรงใต้หม้อน้ำมีตัวกาดด้วย
ใช่ผมกันเพราะว่าถ้าเกรดแถวนู้นหินจะเยอะครับ
อืม
ต้องทำไว้ครับผม
เนาะ
ใช่ครับอย่าหินอะไรกันกระแทกก็ยัง
safe ทำ safe
safe ได้หน่อยครับผม
อืมก็อารมณ์เหมือนรถอ้อยเนาะ
ใช่ครับผมอารมณ์เหมือนรถอ้อยเลยเพราะว่า
เหมือนอ้อย
ป้องกันกิ่งมงกิ่งไม้อะไรเพราะมีเนียมมันแทงเข้าไปแล้วเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วครับหาที่เชื่อมจะลำบากหน่อย
อืม อ๋อ อืม ทำ safe ไปเลยนี่
ครับ
นี่ครับแล้วตัวท่อเทอร์โบได้พี่ท่อดูดท่ออัดกี่นิ้วได้พี่
ครับผมสี่นิ้วครับ
สี่นิ้ว
ครับผมท่อดูดสี่นิ้วแล้วก็ท่ออัดก็สามนิ้วครับผม
สามนิ้ว
ใช่ครับ
อืมนี่ฝาสวยๆเลย
สามนิ้วเลย
อืมนี่ครับ ฝาสวยๆเลย ดีเอ็น
ครับ
ที ที Pool Service
ครับ
นี่ฮะ สวยงามจริงๆ แล้วก็เครื่อง พี สิบเอ็ด ทีนี้เกียร์ เกียร์นี่บอกเลยว่าเด็ดมาก
ครับผมเกียร์
เกียร์อันนี้ใช้เกียร์อะไรพี่อันนี้
เอ็ม ศูนย์ศูนย์เก้าครับ
เอ็ม ศูนย์ เก้าเป็นเกียร์ของพวกสามสี่
ครับผม ของ
สามแปด
ใช่ครับผมใช่ครับผมสามแปด
อ่า
เกียร์พวกนี้เลย
ประมาณสิบรอบ
ครับผม
นี่ฮะ
ประมาณสิบรอบ
แล้วก็เฟืองท้าย อ่า เฟืองท้ายเท่าไหร่
เฟืองท้ายเป็นแปดสี่สองครับ
แปดสี่สอง
ใช่ครับผมเพราะว่าเตี่ยเขาจะขึ้นเขาไง
โอ้โห
เพราะว่าตรงนู้นมันเป็นขึ้นเขาต้องใช้รอบช้าหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้วิ่งล่องไง
ใช่ครับ อืม
ถ้าวิ่งล่องก็ต้องเป็นแปดสามเก้ากำลังสวย
เข็นแบ็คโฮขึ้นภูเขา
ใช่ ใช่ครับผมเข็นมาโคภูเขาทุกอย่างมันต้องแบบ
โอ้โหแค่
ต้องแมท
อืม
เข้ากันหมดเลย
เข็นแมคโครขึ้นภูเขาแค่พูดถึงก็ขนลุกแล้วครับ
ใช่ครับผม ครับผม
สุดๆ แล้วยิ่งแบบเสียเขาบอกว่าเกาะพะงันเนี่ยมันชันกว่าเกาะสมุยโอ้โห
ใช่ ใช่ครับผม
ขนลุกสู้เลย
ตังครับผม
อืม
ผมคนนึงแต่ไม่กล้าขี่ขี่ขึ้นเนาะ
เนาะ จริง
<laughs> ครับ
คือ
น่ากลัว
ด้วยความที่ว่าเหมือนเขาแบบเคยชินเนาะ
ใช่ครับผม
เขาแบบชำนาญ เขาแบบอยู่ตั้งแต่ทีแรก
ใช่
อ่ะ ทีนี้ข้างล่างเสร็จละ ดูเดี๋ยวดูข้างบนกันบ้าง
ครับ
คันนี้นี่ได้มีการยกหัวเก่งเพิ่มขึ้นไหมพี่
ไม่ได้เพิ่มครับผม
อ๋อ ความสูงเดิม
step เดิมใช่ครับผม
อ๋อ
step เดิมเลย
สวยจัด คันนี้เขาเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่
อันไหนครับ
คันนี้เขาเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่พี่
โอ้ น่าจะสามสี่เดือนแล้วครับ
โอ้
มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาน่าจะได้ครับผม
พฤศจิกา นี่ฮะ หล่อๆเลย ซีรีส์หน้าหล่อ สิบล้อท้ายลาด บรรทุกแบ็คโฮ มา ขึ้นข้างบนกัน อันนี้ทำภายในด้วย
ทำภายในด้วยครับ
เห็นว่าช่างภายในมาจากราชบุรีเลย
ราชบุรีครับผม เอ็ม พี Sound
เอ็ม พี ซาววังมะนาว
วังมะนาว
โอ้โห แน่นอนจริงๆทุกคน นี่ฮะ ภายในก็จะประมาณนี้ นี
ครับผม่
โอ้โห เต็มระบบ เต็มระบบ
ก็พวงมาลัยก็กำลังทำเดี๋ยวต้องไปแวะ ไปแวะใส่ที่
อืม
วังเอแถวราชบุรีครับ
อืม
นัดกันคนละครึ่งทางเพราะว่างานเร่ง
อ๋อ
ใช่ครับผม
โห นี่ หน้าปัดอันนี้ มันใส่กับ
ครับ
เขาเรียกว่าตัวขอบเนี่ย ขอบเดิมเหรอพี่
ครอบเดิมหมดเลยทุกอย่างเลยครับผม
อ๋อ มันก็แบบไม่ได้แตกต่างกันมาก
ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ
แต่ว่าต่างที่หน้าตาภายนอก
ใช่ครับหน้าตาภายนอกครับผม
อืม
ก็คือเป็นระบบพวกอย่างพวกน้ำมันพวกนั้นก็จะเป็นในดิจิตอลพวกอะไรพวกนี้ครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ พวกนั้นก็จะเป็นเก
แล้วบูทนี่ ประมาณกี่ปอนด์ได้พี่
ผมที่ไปลองลองตะกี้ยี่สิบห้าครับประมาณนั้น
ยี่ห้าก็น่าเท่าห้างไทยนะ
ครับผม เท่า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 กันเลย
พอกัน
ครับผมเพราะว่าไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยครับผม
อืม ที่ว่าเดี๋ยวไปใส่ที่ร้านเพิ่มเติมคือว่ามีตัวพวงมาลัย
ใช่ครับพวงมาลัยแล้วก็เบาะชุดเบาะ
แล้วก็ เบาะ
ครับผมแล้วก็ครอบเกียร์
อืม
ครับผมก็ต้องไปแวะไปใส่
นี่หัวเกียร์
ครับผม
วิกเตอร์
วิเตอร์ครับ
ก็ต้องมีกล่องคุมอีกใช่ไหมกล่องคุมเกียร์ใช่ไหม
ผมแปลงไม่ใช้กล่องคุม
ฮะ
ใช่
<laughs> เหรอ
ครับ
ปกติต้องมีกล่องคุม แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใช้
ใช่ ไม่ได้ใช้ครับ
โอ้ สูตรลับ
สูตรลับครับผม
<laughs> นี่ครับ
แน่นอนไม่ได้ใช้กล่องคุมแน่นอนใส่ได้
อืม
ครับผมแต่ทำใช้มาแล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำเพิ่งจะทำใช้
แน่นอน เหรอ
ทำใช้มาแล้วครับเพราะเขตมันมีรถจงโกผมก็แปลงใส่ไปแล้ว
อ๋อ
ครับผมไม่ต้องใช้กล่อง มันจะมีกล่องในในตัวหนึ่งไม่ต้องใช้
ไปลองขับนะพี่
ครับผมลองเลย
ไป นี่ครับเดี๋ยวไปลองนั่งเออไปลองสัมผัสพลังพิษไปกันอ่าแล้วก็แบบไปดูเกียร์ว่า อารมณ์ประมาณไหนนะครับ นี่ อย่างที่บอกครับ ปกติ เอ็ม ศูนย์ เก้า นี่มันจะมีกล่องคุมทั้งตัวซีรีส์แล้วก็ตัววิกเตอร์นะ
ใช่ครับผม
ว่าเจ้าของมารอตั้งแต่เมื่อไหร่พี่เนี่ย
ของมารอตั้ง มาตั้งแต่วันศุกร์ครับ
โอ้
มาถึงนี่เออมาถึงมาออกมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วก็มาถึงนี่วันเสาร์
อืม อืม
ครับผม
โหมาจัดชุดใหญ่นะ
ใช่ครับมาแล้วก็จัดชุดใหญ่
ชุดใหญ่ Happy Meal
ครับผม
เนี่ยมาครั้งนี้คือเหมือนว่าเขาได้คันใหม่กลับบ้านเลย ได้เรื่องแบบเครื่องแบบเครื่องคอมภายในภายในใหม่หัวสปริงด้วยเบรกลมล้วนด้วย
ใช่ครับ เบรกลมล้วนด้วย
อารมณ์เหมือนขับวิกเตอร์กลับบ้านเลยเนี่ยมานี่เป็นเมกาสามยี่ขากลับได้วิกเตอร์สามแปด
เก้าสามยี่ครับ ครับ
feel นั้นเลยโหแน่นอนจัด แหนบหน้าแหนบหลังนี่เดิมใช่ไหมพี่
เดิมหมดเลยครับ
อ๋อแหนบเดิม เออแหนบเดิมนี่มันเท่ากับ จำนวนแผ่นนี่เหมือนของโรงงานไหมพี่
ไม่ไม่เหมือนครับมีมีมีเสริมอยู่
ไม่เหมือน อ๋อมีเสริม
ครับมีเสริมอยู่ประมาณสองตัวสามตัวเพราะว่าเขาเข็นแมคโครไงมันรับน้ำหนัก
อ๋อ
นะ
เท่ากับว่ามันก็ต้องแข็งกว่าเดิมขึ้นพอสมควร
ใช่ ใช่ครับผม
แต่ว่าอันนี้มีหัวสปริงช่วย
ใช่ครับ
อ่า เมกาหัวสปริง
นี่อย่างนิ่ม
คันนี้นี่จูนหนักเลยพี่
จูนไม่หนักครับเน้นใช้งานครับผม
อ๋อ อ๋อที่ใช้งานนี่เหนียวเนาะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเวลาถ้าคันเร่งเร็วเดี๋ยวเข็นแมคโครมัน
เหนียวเหนียว เออ
ไอ้นั่นไง
ขับยากกระเด้า
ขับยากกระเด้า
อืม แต่จริงนะจูนหนักขับยากจริง
ใช่ครับ
ต้องต้องชินนะต้องใช้เวลาปรับตัว
ใช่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 
ซ้าย ซ้ายว่างซ้ายว่างซ้ายว่าง แปดสี่สอง เฟืองค่อนข้างที่จะช้าเลย โอ้ต้นชิดมาก โอ้โห ต้นชิดจริงๆ เข้าง่ายนะ
เข้าง่ายครับถ้าจังหวะรู้แล้วก็เข้าง่ายครับ
อืม ถ้าเป็นเอตันเนี่ยมันจะเข้ายากหน่อย
ใช่ครับ นิ่มมาก
โอ้ ลูดหลุมแล้วเนี่ย
ครับผมนี่โดดหลุมแล้วมันนี่ลงหลุมแล้วเนี่ย
โอ้โห จำได้ว่ารอบแล้วมานั่งล็อกกี้ไม่ขนาดนี้นะ
ไม่ขนาดนี้เลยครับผม
โหหัวสปริง แหม มามามาใครอยากนุ่มก็มาช่างนนท์
ได้ สั่งได้เลยอย่างนิ่มเลย
เตรียมเวลามาหนึ่งอาทิตย์แล้วก็กำตังมาด้วย โอ้ยหูเบรกหมอ
เบรกครับผม
เบรกมันแบบ
นี่นี่นี่ยังไม่สุดนะครับผมมันดูดมาก
มันดูดอะ เหรอ อืม
เนี่ยผมร้อยผมเบรกเนี่ยดำๆนะ
เหรอ
ครับผม
โอ้โห เบรกมันดูดอะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเบรกน้ำมันมันจะทื่อใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันจะทื่อหน่อยเพราะว่าแรงแรงน้ำมันด้วยแรงลมมันจะ
อืม
นั่นหน่อยถ้าแรงลมจริงๆเลยมันดีไง
อืม อืม ถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกให้คิดถึงว่าแบบเหมือนรถกระบะอัพจานเบรกใหม่ประมาณนั้น
อ่าประมาณนั้นครับผม
เออ
จานบิดนี่
เบรกมันจะแบบดูดเท้าเลยดูดตีนเลยทุกคนง่ายๆเลย โอ้แต่ว่า ดูการออกตัวแล้วเนี่ยผมว่าขึ้นเขาสบายแน่อย่างนี้
สบายครับผมรอบมันก็สวยๆเลยนะ
อืม ใช่ อันนี้คือห้าแล้ว
ห้าแล้ว
โอ้โห ถ้าวิ่งทางแบบแถวบ้านเราก็เหลือนะ
เหลือเหลือครับผม
เหลือเหลือมากเลยแหละเหลือบานไทยเลย แต่ว่าอันนี้คือเขาวิ่งบนเขาไงเออมันก็แบบพอดีแหละ
ใช่ เหลือเหลืออะไรแหละครับ
ใช่ เหลือจัด เนี่ยถึงบอกว่ามารอบนี้นี่เจ้าของรถนี่เหมือนได้วิกเตอร์กลับบ้านเลยเนี่ย
เหมือนได้วิกเตอร์เลยผมว่าโอ้นิ่มมากครับผม
จริง
ผมสัมผัสเองผมยังว่ามันโอ้นั่งสบายมากหลับได้เลยนะว่า นี่ลงหลุมมันเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูทางดูทาง
เนี่ย ครับผม
ทางอย่างนี้
เนี่ยทางเนี้ยเนี่ยยุบยุบยุบพอดีเลยเนี่ยเนี่ย
นี่ ใช่ไหม
ครับเนี่ย
โอ้นุ่มดีมากเลยพี่เนี่ย
นุ่มมากเลย
เนี่ยทุกคนดูทางอย่างนี้เนี่ย
ครับผม
เนี่ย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  นิ่มจัด
เนี่ย
โอ้โห
ครับ
หน้านิ่มแต่ข้างหลังโดดแล้ว
ครับผมหลังมันโดด
<laughs> นะข้างหลังมันท้ายเบาด้วย โอ้ แล้วเสียงหวานแท้โบตัวนี้ เครื่องตัวนี้ แหม สุดยอดจริงครับ
ดูดดูดดูด
เบรกดูด
ครับ
ถ้าเบรกน้ำมันจะทื่อๆหน่อยเนาะ
ทื่อๆเลยครับผม
อืม โอ้แน่นอนมากทุกคน นี่ หลายคนน่าจะอยากรู้ว่าเฮ้ยคันนี้นี่ทำไปแบบงบประมาณเท่าไหร่เนี่ย
โอ้น่าจะร้านอยู่ครับร้านอยู่
โอ้โห
ใหม่หมดเลยครับเพราะว่ามันเก็บใหม่หมดเลย ของเดิมแทบจะไม่มีเลยครับผมใช่เครื่องยันเครื่องเกียร์
เครื่อง อืม เครื่องเกียร์ช่วงล่าง
ครับ ช่วงล่างครับผมเบรกแห้ง
โอ้
หัวเก๋ง
โอ้โหครับ
ครับผม แล้วก็เก็บสีเครื่องเก็บภายในคัสซีสีเยอะอยู่ครับ
หมดเลยฮะ ครับ อ๋อ เก็บคัสซีด้วยเหรอ
ใช่ครับผมพ่นสีคัสซีด้วยอะไรด้วยครับผม
เท่ากับว่าพี่อันนี้ก็ต้องแบบยกกระบะออกเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้โห
จอดตรงไหนครับตรงนี้เนาะ หรือเข้าข้างใน
เอ่อตรงไหนตรงเดิมได้พี่ตรงนี้ได้
ครับผม
ครับ โอ้โหสุดยอด
แอร์เย็นครับผม
นี่ แอร์เย็น
นี่ล็อกเบรก
แอร์เย็นเพลงเพราะ
ครับผม
<laughs>
ทำแบบเหมือนเหมือนซีรีส์เลยครับ
โอ
นี่เบรก้มือก็จากออกตอนแรกมันเป็นเบรกกดปุ่ม
ครับ
นี่ก็แปลงใส่ให้เข้าบล็อกเดิมเลย
อืม
เข้าแผงเดิมเลย
นี่มีเครื่องเสียง
เครื่องเสียงเปิดดูเลย
นะ นี่หน้าปงหน้าปัด โอ้แน่นอนจัด ภายนงภายในสวยๆเลยครับ เบาะอันนี้เดี๋ยวไปเก็บใหม่
ครับ
นี่เป็นไง ดูทรงรอบรถกัน โอ้ทรงโคตรเท่ ไหมทรงหล่อจัดทุกคนสิบล้อท้ายล่าติดเทียบครับอันนี้เป็นเครนทาดาโน่สามตันสี่ปลอกนะครับ นี่ฮะ ทรงหล่อมากเลยนะ ทรงหล่อจริง นี่ครับ ขึ้นลงเข่านะ เครื่องใหญ่ๆไว้อุ่นใจแน่นอนฮะ มาจัดมาพี่ อันนี้รอบเท่าไหร่พี่อันนี้
สองพันห้าครับ
สองพันห้ากำลังใช้งานพอดีเลย
กำลังใช้งานพอดีครับผม
อืม มา ก็ประมาณนี้
ครับผม
สนใจต่อที่
ศูนย์เก้าหกหกสี่เก้าเจ็ดหนึ่งสองสองช่างนนท์ลำลายครับผม
ครับ อ่า
ครับผม
ตำแหน่งพิกัดก็พิมพ์ Google Map ขึ้นเลย
พิมพ์ ใช่พิมพ์เข้า Google Map เจอเลยครับ
Facebook อืม Facebook
Facebook นนท์นิมิตครับผม
มี OnlyFans ไหมครับ
ไม่มีครับผม
<laughs> อ่ะโอเค ขอบคุณมากพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาขึ้นโรเบตกลับบ้านครับ นี่ฮะ ปลอดภัยกว่าครับ เอาขึ้นโรเบตกลับบ้านเลยครับ นี่ ขึ้น โรเบตวิกเตอร์กลับครับ